อำเภอเสาไห้และพัฒนาชุมชน จังหวัดสระบุรีจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน กิจกรรมย่อยเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ D-HOPE ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ต้าน้ำโบราณ ตำบลต้นตาล หมู่ที่ สี่ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี มีนายยุทธนาโพธิวิหค ปลัดจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน มีนายชินอาจละสิอัครศักดิ์ นายอำเภอเสาไห้ กล่าวรายงานโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน กิจกรรมย่อย กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นักที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ D-HOPE ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติหรือ D-HOPE โครงการที่กรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับองค์การร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือจีก้า เพื่อยกระดับขีดความสามารถผู้ประกอบการชุมชนในการเรียนรู้ริเริ่มสร้างสรรค์และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในมีอยู่ในพื้นที่เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวในรูปแบบของนิทรรศการชุมชนที่นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้หรือมีประสบการณ์จากการลงมือทำเองปฏิบัติด้วยตนเอง อำเภอเสาไห้จึงดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติเพื่อต่อยอดความสำเร็จในการพัฒนา นิทรรศการในโปรแกรมการท่องเที่ยวของบ้านต้นตาลหมู่ที่สี่ ตำบลต้นตาลเสาไห้สระบุรี วัตถุประสงค์หลักเพื่อสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของนักท่องเที่ยวในการปฏิบัติหรือส่งเสริมในการท่องเที่ยวโดยชุมชน ประชาสัมพันธ์ประกอบการชุมชนและชุมชนท่องเที่ยวเป้าหมายให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวทั่วไป